เป็นที่ทราบกันดีว่ารถปิกอัพในเมืองจีน มีจำหน่ายมากมายหลายรุ่นเลยนะครับ ทั้งกระบะเน้นการใช้งาน และระดับไฮเอนด์ วันนี้เรามาชมตัวเลขยอดขายเดือนล่าสุด คือสิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าในตลาดเมืองจีน จะนิยมปิกอัพจากแบรนด์ใดมากที่สุด ยอดขายกระบะในเมืองจีน เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด มีทั้งหมด สามหมื่นสองร้อยสิบเก้า คัน เทียบเดือนเดียวกันของปีก่อน ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยแบรนด์ปิกอัพที่มียอดขายอันดับหนึ่ง คือ Great Wall Motor หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบ คัน ลดลงจากเดือนเดียวกันของปีก่อน ยี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับสองคือ เจ เอ็ม ซี Pickup สี่พันสามร้อยแปดสิบ คัน ลดลง เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม เจิ้งโจวนิสสัน สามพันหนึ่งร้อยหนึ่ง คัน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ได้แก่เจงซีอิซูซุ สองพันแปดร้อยหกสิบแปด คัน เพิ่มขึ้น หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับห้าคือวู่หลิงปิกอัพ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด คัน ไม่มีข้อมูลการเติบโตจากปีก่อน อันดับหก โฟตอนปิกอัพ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คัน เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับเจ็ด เอส เอ ไอ ซี Maxus หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก คัน เติบโตขึ้นจากปีก่อนถึง สี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับแปด เจ เอ ซี Pickup เก้าร้อยหกสิบแปด คัน เพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับเก้า ชิงหลิง อิซูซุ หกร้อยสิบ คัน ลดลง สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสิบ ช้างอานปิกอัพ ห้าร้อยห้าสิบสี่ คัน ลดลง สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับสิบเอ็ด แซด ที อี Pickup สี่ร้อยสามสิบแปด คัน ลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสิบสอง ฮวงไฮปิกอัพ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน ลดลง สามสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และแบรนด์อื่นๆ อีก หนึ่งร้อยสิบหก คัน ลดลง สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้านยอดขายสะสมตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือเดือนมกราคม ถึงเดือนสิงหาคม อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหกสิบเอ็ด คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ละค่ายจะมีตัวเลขดังนี้ครับ